สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Natthakitta ธนขันธ์นักศึกษาชั้นปีที่สี่ สาขาพลศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันก็จะมาสอนทักษะการเต้นลีลาศจังหวะบีกินในลวดลาย Hand to Hand นะคะ ซึ่งเราจะมาประยุกต์ใช้กับเจ้าตารางเก้าช่องของเรานะคะ เรามาดูกันเลยค่ะว่าเราจะฝึก ลีลาศจังหวะบีกินในลวดลาย Hand to Hand บนตารางเก้าช่องยังไง เรามาดูกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะสมมุติว่าเริ่มจากการเป็นฝ่ายชายก่อนนะคะ ฝ่ายชาย เราจะให้ยืนอยู่บนช่องหมายเลขสองนะคะ อันนี้ไม่มีเลขนะคะ สมมติเรา หรือว่าช่องล่างสุดแถวกลางนะคะ จากนั้น Hand to Hand เราจะนับอยู่แปดจังหวะนะคะ จังหวะแรกผู้ชายเริ่มที่เท้าซ้ายเราเปิดเท้าซ้ายรอนะคะ จังหวะที่หนึ่ง ก้าวไปที่ช่องหมายเลขห้าหรือว่าช่องตรงกลาง นับหนึ่ง จังหวะที่สอง ก้าวเท้าขวาตามมา วางเท้าลง นับสาม จากนั้นหมุนใช้บิดตัวนะคะ เราหมุนตัวไปด้านซ้าย อ่าเก้าสิบองศา หรือว่าหนึ่งฉากนะคะ วางถอยเท้าซ้ายมาที่ช่องหมายเลขหกนับสาม นำเท้าขวาถอยมาแตะ นับสี่ก็จะหันไปอีกด้านหนึ่งแล้ว ต่อไป จังหวะที่ห้าวางเท้าขวากลับไปช่องหมายเลขห้าเหมือนเดิม จากนั้นตามด้วยเท้าซ้าย วางขนานนับหกที่ช่องหมายเลขห้านะคะ ต่อไปจังหวะที่เจ็ดเราจะหมุนตัวไปด้านขวานะคะหนึ่งฉากหรือว่าเก้าสิบองศา ถอยเท้าขวา มาที่ช่องหมายเลขสี่ นับ เจ็ดจากนั้นนำเท้าซ้ายมาแตะนับแปดเราจะหันไปอีกด้านหนึ่งอ่าดูตัวอย่างแบบต่อเนื่องนะคะ แปดจังหวะนะคะ เปิดเท้าซ้ายพร้อม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ต่อไปเรามาดูผู้หญิงบ้างว่าผู้หญิงเนี่ยจะก้าว hand to hand ยังไงบนตารางเก้าช่องค่ะสำหรับผู้หญิงเราจะเริ่มจาก ฝ่ายเท้าขวานะคะ เริ่มจากเท้าขวา ซึ่งเราจะให้ผู้หญิงนี่ยืนบนช่องหมายเลขแปดหรือว่าช่องบนสุดแถวกลางของตารางเก้าช่องนะคะ อ่าเริ่มเท้าขวาเปิดเท้าขวารอแปดจังหวะจังหวะแรกถอยเท้าขวามาที่ช่องหมายเลขห้านับหนึ่ง ตามด้วยถอยเท้าซ้ายมานับสองจากนั้นถอย พร้อมกับบิดตัวไปด้านซ้ายเก้าสิบองศา ถอยเท้าขวามาที่ช่องหมายเลขสี่นับสามตัวไปด้านขวาแล้วนะคะเก้าสิบองศาแล้วต่อไปจังหวะที่สี่นำเท้าซ้ายมาชิด นับสี่ จากนั้นจังหวะที่ห้าวางเท้าซ้ายกลับไปที่เดิมที่ช่องหมายเลขห้านับห้า ก้าวเท้าขวามาขนานนับ หก ต่อไปเราจะหมุนตัวบิดตัวไปด้านซ้ายแล้วพร้อมกับการถอยถอยเท้าซ้ายมาที่ช่องหมายเลขหกนับเจ็ดพร้อมกับหมุนตัวไปทางซ้ายแล้วเก้าสิบองศาหรือว่าหนึ่งชายนะคะจากนั้นถอยเท้าขวามาชิดนับแปดนะคะ อ่าดูอีกรอบนึงตัวอย่างแบบต่อเนื่องนะคะผู้หญิง พร้อมแปดจังหวะนะคะ เปิดเท้าขวารอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการฝึก ทักษะการเต้นลีลาจังหวะบีกินในลวดลาย Hand to Hand บนตารางเก้าช่องนะคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับ การฝึกนะคะสำหรับข้อแนะนำก็อยากให้ทุกคนเนี่ยลองไปฝึกตามกันดูแล้วก็ถ้าใครมีตารางเก้าช่องที่ทำเองนะคะสามารถทำเองได้สามารถทำเป็นช่องใหญ่ๆเพื่อที่เราจะได้ก้าวได้สะดวกมากกว่านี้อันนี้ขนาด ก็จะเล็กเกินไปทำให้เราก้าวลำบากเรารู้สึกว่าเวลาก้าวเราก้าวได้ไม่เต็มที่เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่จะเอาไปฝึกเองที่บ้านหรือว่าจะเอาไปฝึกเด็กนักเรียนที่เรียนด้วยนะคะก็สามารถขยายช่องขยายตารางเก้าช่องแต่ละช่องเนี่ยให้มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นหรือว่าขยายใหญ่จนสามารถยืนได้สองคนต่อหนึ่งช่องเลยได้ค่ะแล้วก็จะทำการฝึกจะได้ช่วยให้การฝึกของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ ใครที่ดูแล้วก็สามารถนำไปปรับใช้กับการเรียนการสอนได้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่สนใจสำหรับการเต้นลีลาศก็สามารถนำไปเรียนรู้แล้วก็ฝึกปฏิบัติตามได้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ดิฉันขอบคุณค่ะ